เฮ้ยมันต้องลองก๊อปไฟใหม่
มันเฟลอ่ะเพราะว่า
ไปใช่ปะ
เดี๋ยวมันยื่นไมค์แล้วมันเหมือนมันตัดหน้าไงนึกออกปะ
ได้ไหมได้ไหม
อ๋อ
ฟังไหม พี่พูดดังๆ
โอเค
ได้โอเคนะต้นนะ
พอ
พร้อมไหมพร้อมป่ะ
ค่ะ
เอ็มกดไลค์ยัง
อ่ะไลน์เริ่มไลน์แล้วค่ะ
อ่ะโอเคค่ะ
ขอโทษ ครับ
ค่ะสวัสดีพี่อุ๊บวันนี้
ครับ
มีต้องเรื่องให้ชี้แจงเออ
เอาต้องเริ่มต้นก่อนว่าเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวล
มันเป็นยังไง
ครับ
เนี่ยมันเป็นยังไงคะ
จริงๆก็โอ้โหเกิดเหตุการณ์ที่ในชีวิตปั้นเด็กมา40ปีเพิ่งเจอครั้งแรกทำให้พูดตรงเสียใจวันนั้นแบบเสียใจมากๆรู้จริงๆเรื่องมันเกิดวันที่15คือสงกรานต์สุดท้ายที่เขาแอบกับหนีไปเที่ยวพูดตรงหนีไปเที่ยวปกติถ้าไปเที่ยวไปงานไปอะไรจะมีพี่อุ๊บดูแล กินกันเต็มที่เพราะพี่ถือว่าตรงนี้วัยรุ่นใช่ไหมฟรีสไตล์กินกันอยู่กับผู้ใหญ่มัน safe แล้วมันแบบปลอดภัยเวลา เมาหรือหนักหนาพี่ก็พากลับบ้านไม่มีเหตุการณ์อะไรไปงานทุกครั้งนะมันก็เป็นเรื่องธรรมดาตรงนี้เราไม่ห้ามเราเข้าใจวัยรุ่นพอตอนเช้าแจ็คกะลีนไทยรัฐไลน์มา
อืม
เกิดเหตุการณ์ที่ร้านแห่งหนึ่ง หลายคนบอกว่าคือชาไทยเด็กพี่อุ๊บโอ้โหช็อกเลย10 โมงเช้าแล้ว ก็เลยโทรไปถึงบอก
อืม
ทำไมตอนคืนไม่กล้าบอกทั้งที่บ้านพี่ก็อยู่ใกล้ๆสถานที่เกิดเรื่อง
อืม
เขาไม่ยอมโทรมาครับ
ค่ะ
พอเสร็จแล้วก็เรียกมาเลยไม่ได้แล้ว เขาก็ยอมรับว่าโอเคคุยกันคุณมาบอกพูดความจริงอย่าโกหกกับพี่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็สารภาพมาว่าแอบหนีไปเที่ยวกับเพื่อนและเกิดเหตุการณ์แบบนี้แบบนี้ตอนแรกข่าวมาพี่ก็ฟันธงแล้วพี่ไม่เข้าข้างเด็กพี่
ค่ะ
พี่คิดว่าเขาต้องผิด 100% ถ้าคนดู การสัมภาษณ์พี่แรกๆเห็นว่าพี่โมโหมากพี่บอกเลยผิดเป็นผิดถูกเป็นถูกถ้าเป็นเหตุการณ์จริงมีการลวนลามมีการจับหน้าอกหรือไป อะไรกันที่มันไม่ดีไม่งามพี่ฟันทิ้งพี่ไม่เอาเพราะมันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีคนแบบนี้คนในวงการก็ไม่ต้อนรับเพราะว่ามันเป็นเสนียดแล้วมันก็เป็นอะไรอ่ะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีแก่คนทั่วไปแล้วเด็กพี่ที่ปั้นมันต้องภาพใสคลีนตรงนี้
ค่ะ
โกรธมากเห็นที่แรกโกรธนะฮะโกรธมากๆจนสารภาพที่ต่างๆออกมาแต่นี้มันก็ยังไม่ได้ดูคลิปยังไม่เห็นมันก็ยังไม่ปักใจเชื่อเขาคุยกับแม่เขาบอกให้คุยกับแม่เลยสารภาพทุกสิ่งทุกอย่างแม่ก็โกรธพี่ก็โกรธเพราะตอนนั้นพี่กะไม่เอาเลย
อืม
เครียดเลย
ค่ะ
เกือบฆ่าตัวตายนะเพิ่งรู้
ดูแลดูแลกันมากี่ปี
5 ปีเริ่มจากศูนย์เริ่มจากเด็กไม่มีอะไรถามว่าหล่อจัดไหม18ก็ไม่ใช่คนหล่อมีดีไซเนอร์ อยู่ที่อเมริกาเขาจัดแฟชั่นโชว์ที่อุบลไปเดินแล้วเขาฝากมาเราก็เห็นว่าเป็นเด็กดีดูแลจริงๆพื้นฐานเป็นคนดีแต่นี้ด้วยสังคมเข้ามาเจอเพื่อนอะไรมันก็จะมีส่วนนะฮะคือจะไม่ชอบคำว่าลูกฉันเป็นคนดีอะไรประมาณนี้เราต้องดูแบบที่เด็กเราด้วยอยู่กัน4 มา 5 ปีก็เริ่มไต่เต้าจากศูนย์ก็มีการพัฒนาการมีการทำงานที่ดีเหมือนนัดตัวเองตัวพี่อุ๊บเองมีสถาบันอุ๊บโมเดลไทยแลนด์สถาบันสอนเดินแบบสอนการแสดงบุคลิกภาพซึ่งเขาเป็นเหมือนมือซ้ายพี่สามารถสอนเด็กผู้หญิงได้และมีลูกศิษย์ทั่วประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นภูเก็ตโคราชเชียงใหม่บุรีรัมย์อุดรเราไปสอนกันที่เสาร์อาทิตย์แล้วก็เปิดสถาบันลูกศิษย์เป็นพัน
ม
โอ้โหเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ภาพครูชาไทยอันตรธานหายไปและที่สำคัญคือเวลา ไปกกอกเราเคยไปสอนสองผัวเมียที่กกอกเดินแบบ
อืม
ภาพทุกคนบอกครูชาไทยนะฮะพอมีเรื่องแบบนี้มาพี่โอ้โหใจหายเลยหมดเพราะลูกศิษย์เราเป็นผู้หญิง
อืม
90% และพ่อแม่เขาจะไว้ใจได้เหรอทีแรกนะฮะใจไม่ดีคิดว่าศูนย์แน่ๆ
ค่ะ
หลังจากนั้นมาก็คุยกับทางตำรวจคุยกับทางเจ้าของร้าน ก็ได้ดูภาพวงจรปิด ไม่มีการลวนลามไม่มีการจับหน้าอกอย่างที่เป็นข่าวที่บางสื่อนำเสนอไป ก็รู้สึกว่าดีขึ้นสบายใจขึ้นก็เลยอ่ะตกลงงั้นเราก็ต้อง ถอนแจ้งความเคลียร์กันให้จบเลยสิ่งที่หนูทำผิดไปยอมรับแบบลูกผู้ชายเราต้องแมนๆขอโทษเลยคำว่าขอโทษสองคำ มันไม่ตายหรอกให้เขาขอโทษจะถูกจะผิดขอโทษไว้ก่อนแมนๆสิ่งที่เราทำผิด เราขอโทษสิ่งที่ไม่ผิด เราก็ออกมา ให้สังคมรับรู้
ค่ะ
ว่าไม่ได้ลวนลามไม่ได้จับหน้าอกถือว่า ทำให้เขาพ้นมลทินไม่งั้นแบบชิบหายหายนะเลยเพราะตรงนั้นสำคัญมากและโลโก้เด็กปั้นอุ๊บวิริยะถ้าเป็นเด็กตาตีตาสายังโอเคนี่พอเป็นอุ๊บวิริยะเท่านั้นแหละเพราะว่าผลงานการันตีอย่างพี่อ้ำพัชราภาลิฟสุพจน์เออิสริยามันการันตีใช่ไหมคนก็จะรับรู้กันนะฮะ
ค่ะ
ก็มีความรู้สึกว่าหลังจากเคลียร์เสร็จคือใช้เวลาเร็วมากเคลียร์เสร็จก็เลยไปรายการทางเวิร์คพอยต์ก็
ค่ะ
อาจเจออามี่เจอยูมิโกะ
อืม
นะฮะแล้วก็มีการขอโทษ พี่อุ๊บเองเป็นผู้ใหญ่63ปีนะเป็นปู่เป็นย่าตายายได้เลยก็บอกว่าพี่ไม่ซีเรียสหรอก
ค่ะ
ฉันกล้า มันเมื่อเด็กฉันทำผิดฉันก็ขอโทษในส่วนที่ผิดก็บอกว่าพี่เองในฐานะ ผู้ปกครองผู้จัดการน้องชาไทยพี่อุ๊บเองขอโทษหนูทั้งสองในน้องอามี่น้องยูมิโกะและก็ขอโทษขอให้น้องอ่ะให้อภัยน้องชาไทยเลยนะที่ทำตัวไม่น่ารักอะไรประมาณนี้
ค่ะ
ต้องถามชาไทยค่ะ
เออ
ว่าวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นช่วยเล่ารายละเอียดให้ฟังหน่อย
ครับ ก็ ในความอัดอั้นของผมมานานไม่ได้เที่ยวนะครับ ก็เทศกาลสงกรานต์เพื่อนก็เที่ยวผมก็ คิดอยู่ว่าจะไปดีไหมแต่พอเพื่อนเซ้าซี้ว่าเออให้ไปมันเป็นวันสุดท้ายแล้วเราไปเล่นน้ำกันดีกว่า ผมก็ตัดสินใจไปเล่น ก็เล่นน้ำกัน ก็ดื่มกันเยอะเพราะว่า ด้วยความอัดอั้นนะครับในการนั้นผมก็ สนุกที่ดื่มกันเยอะแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรก็เล่นกันสนุกสนานจนแบบมันใกล้จะเลิกแล้วครับ แล้วผมก็เห็นเขาอยู่แล้วนะครับเขาที่มาโชว์นะครับคือ พวกพี่ๆเขามาโชว์แล้วเขาก็ลงมาโต๊ะด้านข้าง ตัวผมเองก็ คิดว่าแบบเออเขาก็มาหาแขกเหมือนที่เรามา อันนี้ก็ได้พูดไปแล้วนะครับว่ารายละเอียดเป็นไงผมขอไม่พูดดีกว่าขอสรุปเลยว่า ขอชี้แจงว่า ผมได้พูดตั้งแต่ ให้สัมภาษณ์ตั้งแต่ครั้งแรกแล้วว่าผม ไม่ได้ลวนลามเหมือนที่ในข่าวหรือว่าไปจับหน้าอกเขาอันนี้ผมพูดตั้งแต่สัมภาษณ์ตั้งแต่พี่อุ๊บวันแรกแล้วครับ
วันแรก
และในที่สุดความจริงก็เปิดเผยครับก็คือเมื่อวานนะครับทางร้านเจ้าของร้านคุณเอ๋ใจคานะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
สน.โชคชัย
สน.โชคชัยศรีนะครับก็ได้เปิดกล้องวงจรปิด พิสูจน์นะครับว่าผมได้การลวนลามหรือว่าจับหน้าอกเขาจริงหรือไม่
ครับ
ในที่สุดก็
ไม่มี
ไม่มีครับแล้วก็ไม่มีการแตะ
มัน
เนื้อต้องตัวเขา
ครับ
แล้วก็เมื่อวานได้ไปเจอกัน ในรายการสัมภาษณ์
ว่าช่องเวิร์คพอยท์
เขาก็พูดด้วยตัวเขาเองว่าผมไม่ได้แตะเนื้อต้องตัวเขาอันนี้ก็ขอชี้แจงนะครับสำหรับ สังคมนะครับที่เสพข่าวไปก่อนหน้านี้นะครับที่เขาลงข่าวไปแบบนั้นนะครับที่เข้ามาด่าผมโดยที่
เข้ามาด่า ไม่ทราบข้อเท็จจริง
ผมไม่ได้ทำตัวแบบนั้นครับผมไม่ได้มีเจตนาแบบนั้นครับ แล้วก็ผม รู้สึกผิดครับและก็ลูกผู้ชายมากพอครับที่จะกล้ายอมรับว่าผมผิด ที่เข้าไปก่อกวนสร้างความก่อกวนให้เขาเกิดความรำคาญ อันนี้ผมก็ได้เป็นการขอโทษเขาไปแล้วในเมื่อวานครับ
ครับ
ก็ขอโทษครับ ผม ก็ขอรับผิด ในตรงนั้นแต่ส่วนที่ผม
เนาะ
ไม่ได้ทำผิดผมก็ต้องมาชี้แจงให้ทุกคนที่เสพข่าวไปก่อนหน้านี้ว่าผมเป็นคนอย่างนู้นอย่างนี้นะครับ เรื่องจริงออกแล้วนะครับก็ให้ความเป็นกลางสำหรับผมด้วยนะครับ
ค่ะเมื่อวานเออคุยกัน
ตอนที่เราคุยกันเมื่อวานตอนเจอหน้ากันมีการพูดคุย
ครับ
เออคุยอะไรกัน
อะไรกันบ้างคะ
ก็พูดถึงประเด็นการที่เกิดขึ้นครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ที่เกิดขึ้นเหตุการณ์
และตัวผมเองผมก็บอกว่าผมดื่มแล้วก็เมา หรืออาจจะขาดสติไปบ้างอันนี้ผมก็ยอมรับว่าผม ทำให้เขาเกิดความรำคาญเหมือนที่เขาบอกเขาผมเข้าไป 3-4 รอบอะไรแบบนี้ก็เป็นเรื่องจริงผมยอมรับครับ
ค่ะแล้วตัวเขาเองก็ขอโทษอะไรเราบ้างไหม ที่อาจจะพูดอะไรเออ
ปาขวดมีอะไรอย่างนี้
ผม ก็ดูตามคลิปเลยครับก็มีคำหยาบเยอะแยะแล้วก็ตามที่แชทก็คำหยาบเยอะแยะแต่ตัวผมเองนะครับผม สาบานได้เลยว่าผมไม่ได้กวนเขาหรือว่าพูดคำหยาบ เท่าที่เห็นนะครับผมพูดคำว่าครับ ตลอดเลยครับในแชทหรือว่าในการที่ผมเข้าไปในโต๊ะเขาอันนี้ผมยืนยันครับ
ณวันนั้นใครทำร้ายร่างกายใครก่อนคะที่มันมีผู้ชายอีกฝั่งหนึ่ง
อ๋อ
ด้วยตัวผมเองนะครับผมก็บอกตามความเป็นจริงเลยครับผมโดนทำร้ายก่อน
อืม
ซึ่ง ก็พูดด้วยความเป็นจริงก็ผมไปกวนเขานั่นแหละเขาก็ทำผม
อืม
เขาหมั่นไส้อ่ะ
ก็ หมั่นไส้ผมนั่นแหละเอาง่ายคือผมก็ไม่ติดใจเอาความแหละเพราะว่าผม
<laughs> เพราะตอนนี้
ตื่นมาผมก็รู้แล้วว่าอะไรเป็นยังไงพี่อุ๊บก็บอกว่าเอ้ยเราทำผิดนะอันนี้ผมก็สำนึก
ต้องยอมรับต้องขอโทษแล้วก็
ครับ ก็ไม่ได้เอาติดใจเอาความอะไรก็ให้มันแล้วไปเพราะว่าอีกอย่างที่ผมเข้าไปมันก็ผิดเนาะพี่อุ๊บเนาะ
และ
ก็ยอมรับไปผมก็ไม่ได้เจ็บมากแต่ว่าก็เจ็บอยู่แต่ก็ไม่ได้ถึงกับขั้นแบบ เดินไม่ได้อะไรไม่ได้ก็อยากให้มันจบๆไปจะได้ทุกคนจะได้ทำงานกันไปครับ
ทำงานกัน แล้วอย่างหนึ่งตอนที่มีเรื่องน้องมันกลัวจัดหนีไปก็ไปแจ้งความใช่ไหม
ครับ
ไปเรียกเจ้าอะไรนะสนไอ้191เหรอ
ผมก็
เรา
ไม่มีใครในตอนนั้นเพื่อนก็กลับหมดโทรหาก็ไม่รับ ผมก็เลยโทรหา191ให้มารับตัวผมออกไปเพราะว่าผมจอดมอเตอร์ไซค์อยู่ข้างหน้าซึ่งออกไม่ได้ตอนนั้นผมก็
กลัว
หลบอยู่พื้นที่ร้างเลยไม่กล้าออกมา แล้วก็กลัวซ้ำว่าเขาจะกลับมาทำร้ายเราก็เลยด้วยความกลัว
ครับ
ก็เลยไปแจ้งความว่าโดนทำร้ายครับ
ครับแล้วฝั่งนู้นเขาก็ไปแจ้งความแต่ตอนนี้เรื่องการแจ้งความก็ไม่มีอะไรแล้วครับเคลียร์กันเรียบร้อยลงก็ทุกอย่างก็จบลงด้วยดีอย่างที่บอกมาทุกคนก็สามารถคุยกันได้สามารถที่จะร่วมงานกันได้มันก็เป็นอุทาหรณ์สอนเขาด้วยว่ายังใหม่และทำตัวคือการที่เราจะมีเป็นดารามีชื่อเสียงเราจะไปในสถานที่อโคจรแบบนี้ไม่ได้ต้องมี
ครับ ครับ
ผู้ใหญ่มีคนที่ไว้ใจไปกับเป็นเพื่อนเราและที่สำคัญพี่ขอประณามเพื่อนเลยนะเพื่อนภาษาหมาภาษาส้นตีนอะไรวะ เพื่อนเมาแม่งหนีกลับหมดให้เพื่อนจะโดนกระทำถ้าเป็นที่อื่นนะดีไม่ดีเดี้ยงตายปางตายพิการไปแล้วเห็นข่าวมาหลายหลายข่าวแล้วนี่โชคดีพี่ดูคลิปแล้วตำรวจมึงรอดมาได้ยังไงคุณเอ๋เจ้าของร้านเขาก็ต้องปกป้องเพราะว่า10-1เขาก็ นักเลงพอมาดูคลิปกันเราตกใจมากเฮ้ยมันรอดมาได้ยังไงแบบพี่ยังแบบโอ้โหเห็นแล้วแบบใจหายเลยมันแบบเหลือเชื่อจริงๆก็ถือว่าตรงนี้ ยังมีส่วนที่ดีที่ความดีเขายังมีมันเลยคุ้มครองพี่ก็ให้อภัยเมื่อน้องกลับตัวกลับใจเราให้อภัยสังคมให้อภัยถึงบอกว่าคนที่ดูข่าวพี่ก็ถูกด่าเพราะเป็นเด็กอุ๊บวิริยะโอ้ยมึงปั้นเด็กอะไรอะเด็กเร็วๆชั่วๆเข้าวงการอะไรประมาณนี้ด่าโดยที่ไม่ได้เสพข่าวอะไรพี่บอกว่าตรงนี้ไม่ได้คุณต้อง ไม่ใช่อ่านหนังสือบรรทัดเดียวบางทีด่าแรงมากแล้วพี่พูดตรงว่ากฎหมายมันมีนะบ้านเมืองมีคือมีแปรทุกคำด่ามีค่าเป็นเงินก็เดี๋ยวแต่ตรงนี้อาจจะมีการดำเนินการกฎหมายตามกฎหมายด้วยคนที่มาพาดพิงโดยใช้คำที่ค่อนข้างรุนแรงพี่ก็โดนเขาก็โดนฝั่งนู้นก็โดน
ครับ ครับ ก่อนอื่นผมก็ขอโทษนะครับสถานที่นะครับ ชายคาภาคกายนะครับคุณเอนะครับลาดพร้าว83นะครับแล้วก็กาดนะครับผมเข้าใจผิดนะครับแล้ว
ครับที่ว่ามาทำร้ายกาดเขามาช่วย
ครับ ครับผมเข้าใจผิดครับก็ขอโทษด้วยครับแล้วก็ขอโทษสน.ลาดพร้าวด้วยนะครับเอ้ยสน.โชคชัย4ด้วยครับ
กาด 7-8 คนอะ
ที่ทำให้เรื่องชุลมุนนะครับแล้วก็ขอโทษ สื่อต่างๆนะครับที่ต้องมา ทำเรื่องอะไรแบบนี้ด้วยทั้งที่แบบ ผมไม่น่าจะให้เกิดเรื่องแบบนี้ครับแล้วก็ขอโทษ พี่อุ๊บนะครับขอโทษที่ทำให้ไม่สบายใจครับขอโทษนะครับ
โอเค ก็สู้ไปด้วยกันแล้วก็
ครับ
ค่ะ
อย่าไปอย่าเก่าก็ทุกสิ่งอย่าง
เห็นว่าเครียด เครียดมากถึงขั้นแบบ
เครียดเครียด
ก็
ว่าคิดสั้น
วันนั้นคือ ผมบอกเลยว่า ผมโทรไปบอกแม่ตรงๆคือแม่ ก็ด้วยความที่แบบ คนเรามันทำผิดนะครับก็โดนดุครับ แล้วก็ พี่อุ๊บก็ดุผมเหมือนกันเพราะว่าด้วยความที่เขาไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ด้วยเขาก็คิดว่าผมทำเพราะว่า
ไม่เอาเลย แล้วยังไม่ เห็นกล้อง
คนมันดื่มอะครับพี่อุ๊บก็ไม่เชื่อผม ไม่เชื่อว่าผมก็บอกว่าผมไม่ได้ทำผมไม่ได้มีกิริยาแบบนั้นใครที่ทำงานด้วยก็จะเห็นว่าผมมีการร่วมงานกับผู้หญิง กับพี่อุ๊บร่วมงานมานานแล้วไม่มีประพฤติกรรมแบบนี้ผมก็บอกแกแบบนั้นด้วยความที่แกเป็นคนที่ เป็นกลางหน่อยผมเลยไม่มีคนที่แบบให้กำลังใจหรือว่าอะไรผมก็เลยคิดว่าแบบ ไม่มีใครแบบให้กำลังใจแล้วไม่มีใครสนใจแล้วคือตอนนั้นก็อยากฆ่าตัวตายเหมือนกันครับ คือโด
คิดสั้นคิดสั้น
นเยอะครับแบบกดดันมากครับ
อืม
ก็ถือว่า ตอนแรกพี่ก็โกรธมากๆนะพอทราบข่าวจากอาจารย์ว่าเห็นไลน์มาว่าไม่อยากอยู่แล้ว มันเป็นไปได้วัยรุ่นใช่ไหมฮะมันสามารถที่จะทำอะไรที่แบบเราไม่คาดคิดได้ถ้าเกิดเขาตายไปเราก็คงไม่ให้อภัยตัวเองก็คิดว่าอ่ะนะความจริงเราก็ยังไม่เห็นกล้องถูกหรือผิดเราก็ยังไม่ทราบมันเป็นแค่ข่าวออกมาพี่ก็เลยใจเย็นแล้วโทรไปคุยแล้วปลอบสิ่งต่างๆออกมาทุกความจริงมาคุยความจริงแล้วก็เริ่มต้นด้วยดีเขาก็เลย ไม่คิดสั้น
ค่ะ
เกือบไป
วันนั้นจริงๆที่ไปขอไลน์เขาคือตั้งใจไปจีบแหละใช่ไหมคะ
ก็พูดตามลูกผู้ชายเลยครับก็เขาขึ้นโชว์ครับก็ผู้ชายเห็นด้วยความเซ็กซี่ด้วยความชอบก็เกิดความที่แบบอยากคุยด้วยอยากพูดคุย ก็ เอาพูดความตรงผมก็ไม่ได้มีใครมีไม่ได้มีอะไรผมก็โสดผมก็มีสิทธิ์ที่จะคุยใช่ไหมครับผมก็เข้าไปแต่ว่าด้วยความจริงคือเข้าผิดที่ผิดเวลาเขาก็มีของเขาอยู่แล้วคือเขามากับคนอื่นแล้วว่าผมก็ไม่รู้ว่าอะไรยังไงเข้าแบบซี้ซั้วครับก็
อืม
ผมก็ผิดยอมรับเลยครับ
กลัวการจีบผู้หญิงไปเลยไหมคะ
ก็เข็ดเลยครับผมก็ เข็ดแล้วก็การดื่มเหล้าผมก็บอก ทุกคนเลยครับว่าแบบไม่ควรที่จะดื่มเยอะหรือว่าดื่มควรที่จะอยู่กับผู้ใหญ่ที่สามารถดูแลเราได้นะครับเราไม่ควรที่จะอยู่ตัวลำพังคนเดียวเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราทำอะไรได้บ้างคือคนเมามันกล้าหมดครับ10
ครับ
คนก็สู้ได้ครับ
กระแสใน Social ได้อ่านได้
โอ้โห
เออมันเป็นยังไงบ้าง
ได้เข้าไปอ่านครับได้เข้ามาอ่านครับก็แบบพยายามแบบไม่อ่านให้มากครับเพราะว่า
พี่ไปอ่านตอนแรก
อืม
อีกอย่างหนึ่งข่าวที่ออกไปข่าวฝั่งนู้นเขาออกไปก่อน
อืม
ซึ่งเราเป็นลบอยู่แล้วเขาเป็นผู้หญิงอยู่แล้วเราผิดอยู่แล้วเราเป็นผู้ชาย ผมก็พยายามไม่เสพข่าวพยายามแบบ ให้กำลังใจตัวเองแล้วก็ออกมาพูดความจริงกับทุกคนให้คุณทุกคนรับทราบว่าข่าวที่ออกไปครั้งแรกคือ มันพิสูจน์แล้วว่าในกล้องวงจรปิดว่าผมเป็นคนบริสุทธิ์ไม่ได้ลวนลามเขา นะครับแล้วก็ไม่ได้ไปจับหน้าอกตามที่เขาพูดนะครับ อันนี้ผมก็ให้ความสบายใจสำหรับพี่อุ๊บแล้วก็ ครอบครัวผมแล้วว่าผมไม่ได้มีกิริยา ที่จะทำแบบนั้นผมให้เกียรติผู้หญิงครับ
ค่ะว่า
ผมผิดผมกล้ายอมรับผิดผมขอโทษเขาเลยครับ
พี่อุ๊บดูเหมือนโกรธเพื่อนเราอะแล้วเพื่อนเราอะตั้งแต่พอ
ตั้งแต่
จบเหตุการณ์อะ
จบไปนะเขาติดต่อมาบ้างไหมอะไรยังไง
เออ
ก็มีติดต่อมาแค่คนเดียวครับแต่ว่าไปกันเยอะติดต่อมาแค่คนเดียวครับก็
กลัวเหรอ มันว่าไงกัน
นั่นแหละครับผมก็ไม่อยากว่าอะไร ก็เป็นบทเรียนครั้งหนึ่งนะสำหรับตัวผมเองนะครับก็ดูคนดีๆครับว่าใครดูแลเราได้บ้างนะครับไม่ใช่ว่า คิดว่าเขาจะสามารถคุ้มครองเราได้หรือว่าแบบ อยู่กับเราตลอดไปเป็นเพื่อนเป็น อะไรซี้ตลอดแต่พอเกิดเรื่องจริงๆเราก็ต้องเอาตัวเรา รอดตายมาให้ได้ครับ
จริงๆ10 คนนั้นสนิทกันไหม แค่ไหนรู้จักเออ
เพื่อนที่ไปกับเราสนิทกันขนาดไหน
ก็ ไม่ได้สนิทมากแต่รู้จักกันมานานครับ
อื
ครับ
อ๋อ
มหลายคนก็บูลลี่เรื่องที่บอกว่าอันไหนบอกว่าเป็นดาราดังช่อง8ช่อง9อะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วเรามีผลงานอะไรบ้าง
อันนี้ผม ถ้าอันนี้ผมไม่ได้เป็นการอวยตัวเองนะครับเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งก็เขาก็ มีชื่อเสียงด้วยความที่เรารู้ว่าเขามีแบบนั้นก็เหมือนด้วยความรู้สึกว่าเราโดนกดผมก็เลยต้องพูดออกไป
อา
ผมก็ประกวด Top Model Thailand นะครับปี 2017 ตอนอายุ 18 ได้ที่ 1 ของประเทศครับ
อืม
แล้วก็มีภาพยนตร์ ของพระชีวลีนะครับ 77 ณ ชาลีติแล้วก็สวรรค์บ้านนอกกกอกเดอะซีรีส์ครับ แล้วก็ล่าสุดนะครับสหพาสนุกนะครับซิทคอมทางช่อง
ซิทคอม
9 นะครับรับบทเป็นพระเอกนะครับแล้วก็ ประกวด หลายเวทีแล้วครับที่ได้ที่ 1 ครับก็เยอะอยู่ครับ
เสียใจไหมคะเวลาคนบุลลีว่าจริงๆแล้วก็ไม่ได้ดังอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ได้บอกว่าตัวเองดังผมไม่เคยบอกว่าตัวเองดังแค่บอกว่าผมทำงานในวงการบันเทิงผมเป็นนักแสดงเพราะว่าการที่ผมโดนคนอื่นแบบว่า
อืม
เขาต้องเข้าใจนะว่าโดนคนอื่น เราก็ต้องแสดงสปิริตบ้างว่าแบบ นั่นแหละครับไม่ขอพูดดีกว่าครับว่าผมเคลียร์กับทางนู้นเรียบร้อยแล้วขอโทษกันเรียบร้อยแล้วก็เลิกลากันได้ดีแล้วไม่อยากจะให้เรื่องมันยาวเพราะว่ามันเสียเวลา แล้วก็เสียความรู้สึกด้วยแล้ว นั่นแหละครับผม
แต่ไม่ได้เสียใจกับการที่มีคนมาว่าเราใช่ไหมคะ
ไม่ได้เสียใจผมก็ต้องพิสูจน์ตัวต่อไปว่าผม
ไม่ได้เป็นอย่างนั้น
ไม่ได้เป็นอย่างนั้นแล้วก็ผมสามารถที่จะ ก้าวต่อไปและพัฒนาตัวเองได้มากขึ้นเรื่อยๆครับ
พี่อุ๊บได้มีการตักเตือนน้องยังไงบ้างคะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เยอะเลยเพราะว่าตลอดเวลาบอกว่านี่ ขออย่าให้ ประวัติศาสตร์มันซ้ำรอยถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกครั้งหนึ่งจุกเจ็บบนเล็บกองเตรียมกบดินฝังได้เลยไม่ต้องผุดได้เกิดพี่ก็จะไม่เอา
เรียกว่าคาดโท ษเลยเหรอ
คือเขาต้องรู้ตัวเขาเองคือถ้าอยากกินอยากเที่ยวพี่พาไปได้เพราะเรื่องเขานี้เข้าใจบางทีมันก็ต้องมี limit ก็บอกเขาว่าตัวอย่างที่คนเป็นแบบนี้ก็ไปไม่ถึงดวงดาวสุดท้ายก็และที่สำคัญมีเรื่องแบบนี้ด้วยสังคมก็จะไม่ยอมรับและไม่ให้อภัยอย่างน้อยเขาก็ว่าผิดอยู่แล้วกินเหล้า
ครับ
ไปสถานที่อโคจรแล้วมันมีข่าวลวนลามผู้หญิงภาพพูดตรงว่ามันก็จะติดตัวไปตลอดชีวิต search เข้าไป Google ชาไทยมาเต็มเลยมันลบไม่ได้เนี่ยตรงเนี้ย มันเป็นผลงานที่ไม่น่าประทับใจก็บอกว่าเป็นเรื่องราวที่แบบที่สุดของชีวิตแล้วเก็บมาเป็นบทเรียนอุทาหรณ์เลยและทุกคนเนี่ยนะพี่ว่าไม่ใช่เด็กพี่ใครก็ตามที่จะเป็นดาราต้องทำตัวอย่างที่ดีถ้าทำแบบนี้ก็อยู่ได้ไม่นานเห็นมาเยอะแล้วเป็นสิบคนที่ทำตัวกินเหล้าเข้าผับเข้าบาร์หลีผู้หญิงมีเรื่องมีราวสุดท้ายก็ไปไม่ถึงดวงดาวสักคนหนึ่งนะฮะจากประสบการณ์ที่อยู่วงการมา40ปีพี่ก็บอกเลยแต่ก็ จริงๆพื้นฐานเขาเป็นคนดีคนหนึ่งอยู่กันมาพี่ไว้ใจจนสามารถทำงานทดแทนอะไรพี่ได้เยอะแยะด้วยความกตัญญูพ่อแม่โอเคฐานะดีมีสกุลลุนชาติตัวเองก็เป็นเด็กที่ใฝ่ดีคนหนึ่งเป็นประธานโรงเรียนทำงานผลงานดีๆมากเป็นเด็กที่แบบพี่มองแล้วว่าพี่สามารถที่จะพึ่งพาได้ในอนาคต สามารถที่จะมาตักขี้แมวให้พี่ทุกวันอะ
อืม
มาถูบ้านมาทำดูแลว่าพี่ 63 ปีแล้วเวลาป่วย
ครับ ผมทำตั้งแต่ผมมาครั้งแรกครับตักขี้แมวโดยที่ไม่ได้รังเกียจครับ
เหมือนตอนนี้ก็ ยังทำเพราะแมวพี่
ตอนนี้ก็ยังทำมา6 ปีครับ
40 50 ตัวก็ถือว่าเป็นเด็กดีคนหนึ่งซึ่งพี่ก็เลยถึงต้องคิดกลับลำว่าเรา
ผมก็ยังดูแลช่วยพี่อุ๊บ
ต้องมีเหตุผลเราต้อง ดูหลักฐานก่อนว่ามันเป็นจริงอย่างที่ข่าวบางข่าวนำเสนอหรือเปล่านะฮะตรงนี้ถึงกลับเข้ามาปกป้องดูแลเขาแล้วความจริงก็ออกมาผลสุดท้ายเขาก็พ้นมลทินพ้นข้อหามันก็รู้สึกว่า ภาพเขาอะเรียกความอะไรนะคือกลับกู้ชื่อเสียกลับคืนมาเป็นครูชาไทยได้เหมือนเดิมเพราะลูกศิษย์เราเยอะเป็นพันๆคนและเด็กหญิงอะ13 14 15 16 17 18มาตรงนี้สำคัญมากเพราะถ้ามีข่าวแบบนั้นมาภาพแบบนั้นมาพ่อแม่เด็กไม่ไว้ใจแน่นอนพังยับเยินพี่อะชิบหายเลยจริง
มีกระทบมาบ้างยังคะกับผู้ปกครอง
ก็ตอนนี้ไม่มีอะไรนะครับเพราะว่าภาพออกมาจากหลายๆสื่อมีเรื่องที่แบบไม่มีการลวนลามไม่มีการจับหน้าอกอะไรประมาณนี้มันก็ถือว่า
ค่ะ
ครับเจ้าตัวเขาก็มาพูดเองว่า
ชัดเจนแล้ว เจ้าตัวเขาก็ได้พูดฮะตรงนี้อาจจะเกิดจากความเข้าใจผิดแล้วเขาก็สำนึกแล้ว
ครับ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีแล้วมันแมนนะไม่ใช่แบบหน้าตัวเมียแบบบางคนนะไม่ยอมรับไอ้คำว่าขอโทษสองคำง่ายๆทำไปเถอะ พี่ผิดพี่ผู้ใหญ่พี่กล้าขอโทษพี่ทำผิดเขาพี่กล้าขอโทษนะมันก็อยู่ด้วยกันได้และเป็นอะไรที่แบบ คำนี้มันวิเศษสุดมันสามารถยืนยาวต่อไปได้นานแล้วมันก็จะจบสวยมันสามารถที่จะดำรงชีวิตต่อไปได้นานมีคนรักด้วยทุกสิ่งทุกอย่างดีเลยตอนนี้ทุกสิ่งอย่างทางร้านก็โอเคร้านเขาชิบหายเสียหาย4 วันปิดอ่ะ มูลค่าคืนหนึ่งเป็นล้านตอนนี้ก็เรียบร้อยทุกอย่างจบเขาก็สามารถดำเนินการเปิดร้าน ได้ในเร็วๆนี้เขาต้องดูแลพนักงาน100 คนร้านชายคาพักกายคุณเอ๋เขาก็ไม่จริงๆเขาเอาเรื่องนะเรียกค่าเสียหายได้เลยสองคู่กรณีแต่นี่เขาไม่ทำอย่างน้อยเขาก็รู้สึกสงสารแล้วก็คือความรู้สึกเราศรัทธากันรู้จักกันด้วยโชคดีที่มีผู้ใหญ่เข้ามาแบบมันวันไวมากมีเรื่องวันหนึ่งอีกวันหนึ่งเคลียร์เรียบร้อยพี่ก็ต้องขอบคุณทุกสิ่งอย่างถือว่าขอบคุณคุณเอ๋ชายคาลาดพร้าว83นะสน.โชคชัยแล้วก็น้องสองคนที่ให้อภัยตอนหลังเขาก็โอเคนะเขาก็ ยิ้มแย้มต้อนรับอย่างดีแล้วก็ ขอบคุณคุณน็อตแม็กซิมอีกคนที่เป็นสะพานกาวใจน้องน็อตนะที่ทางแม็กซิมเขาแล้วต้องขอบสื่อทุกคนที่นำเสนอข่าวทำให้เขารอดตายมาได้
ถอนแจ้งความแล้วทั้งสองฝ่ายใช่ไหม
เรียบร้อยแล้วครับก็ไม่มีอะไรกันแล้วก็สบายใจก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันสุดท้ายที่เราจะออกสื่อก็ไม่ออกแล้วมีหลายรายการติดต่อไปพอแล้วเดี๋ยวว่าหิวแสงแสงยังมีค่ะเต็มตัวเลยค่ะไม่หิวแล้วค่ะพอแล้วเหนื่อยแล้วเดี๋ยวจะไปกกอกอีกค่ะ
เออ <chuckles>
<laughs> ไปทำไม
ยังไม่จบยังไม่จบ <laughs>
ไม่จบจะไปต่อจะไปขี้ไปเยี่ยวอีกให้มันสะดุ้งเลยติ่งแตกทั้งหลายรำคาญจังมาด่าเข้ามาด่าเนี่ยเข้ามาด่าไหนฮะไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยมึงอยู่ไหนอะอยู่ตัวไหนของประเทศไทยมาด่ากู
เออ เออเออ
อย่าลืมนะคะอีพวกเกรียนคีย์บอร์ดทั้งหลายมึงระวังตัวกูเก็บข้อมูลไปแล้วทนายกู3 คนเลยตอนนี้ทนายทางทีวีพูลทนายทางพรรคไทยธรรมเก็บไว้แล้วเดี๋ยวจะจัดดักนี่มาด่าฉันด่าชาไทยโดยไม่ทราบสาเหตุทุกคำด่ามีค่าเป็นเงินไม่รับกระเช้าและคำขอโทษระวังตัวเดี๋ยวจะเชือดไก่ให้ลิงดูมึงเร็วๆนี้ coming soon ค่ะสน.ลาดพร้าวแล้วเจอกัน10 กว่าตัว
อ่าโอเค
เอาแน่
ชาไทยชาไทยฝากหน่อยฝากหน่อยฝากสุดท้ายเลย
<chuckles>
ครับ
สังคมที่ยังแบบเข้าใจเราผิด
ครับผมก็ได้ชี้แจงไปเบื้องต้นเลยนะครับว่าผมไม่ได้ลวนลามหรือว่าไปจับหน้าอกเขานะครับก็ หลักฐานก็คือกล้องวงจรปิดทั้งที่ร้านนะครับเจ้าของร้านแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตรวจสอบเลยนะครับ
แล้ว
ขอให้ทุกท่านนะครับที่ ได้รับชมนะครับหรือว่าเสพข่าวไปก่อนหน้านี้นะครับได้ อย่าเพิ่งตัดสินใจผมไปก่อนเลยนะครับให้ความเป็นกลางสำหรับผมด้วยครับแล้วก็ขอโทษ
ตัดสิน
ทุกคนนะครับที่ทำให้ต้องเข้าใจผิดนะครับเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันครับก็ขอโทษฝั่งนู้นด้วยครับผมก็เป็นส่วนหนึ่ง เป็นผิดเลยครับผิดเลยครับที่ไป ก่อกวนสร้างความรำคาญสำหรับเขาครับก็ยอมรับผิดก็ขอโทษเขาไปเลยครับ ครับ
อ่าโอเค
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวแจ้งความที่ไหนจะแจ้ง
ขอบคุณนะคะ อ่ะ
น้องๆอีกทีนะแต่เร็วๆนี้นะครับแล้วก็ฝากผลงานด้วยนะครับก็เราให้อภัยกันเนาะเขาจะได้มีชีวิตที่ต่อไปนะครับตอนนี้ขอบคุณทุกคนขอบคุณด้วยนะครับทุกคนครับ
อ่า โอเคค่ะ
ครับ